สาธิตนะคะ อาหารถิ่นของชาวนครพนมนะคะ วันนี้เป็นอาหารของชาวไทยเชื้อสายเวียดนามนะคะข้าวเกรียบปากหม้อเอ่อข้าวเกรียบปากหม้อเรานี้มีส่วนผสมอะไรบ้างคะน้องคะ
ส่วนของตัวแป้งนะ จะมีแป้ง แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวอย่างเงี้ยครับผสมกัน แล้วก็ทำตีเป็นตีให้คนๆให้เข้ากัน แล้วก็มีจะมีโรยงา
ไส้ทำจากอะไรคะ
เป็นไส้หมูสับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นปรับสูตรอีกทีนึงก็เอาเป็นไก่ก็ได้
อ๋อค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่ทานหมูครับ
แป้งสำหรับทำห่อข้าวเกรียบเนาะ
ใช่ครับ มีแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งข้าวเหนียว ผสมกัน แล้วก็มีแป้งเป็นแป้งเท้ายายม่อมอะครับผสมกัน
น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำอะไรคะน้ำเชื่อมหรือเปล่า น้ำเชื่อมเนาะ
ใช่ครับเป็นน้ำเชื่อม อันนี้จะเป็นพริกที่ว่าใส่ในน้ำเชื่อมอีกทีหนึ่งเพื่อตัดเลี่ยนตัวนั้น
พริกใส่อะไรคะ เราทำยังไงให้มันเป็นน้ำแบบนี้ใส่อะไรบ้างอะ
อ่าไปต้มก่อน แล้วก็เอามาปั่นอีกทีผสมกันกับน้ำจิ้มหวาน แล้วก็ตัดด้วยมะนาวนิดหน่อยประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวหอมเจียว เอาจะโรยในส่วนของปากหม้ออีกทีหนึ่ง
หอมเจียว อ๋อไม่มีกระเทียมเนาะไม่
อ่าไม่มีครับตัวนี้จะเป็นปากหม้อธรรมดา
อ๋อ
คือแป้งสุกแล้วนะครับ ใส่ไส้แล้วก็หั่นชิ้นนะครับ ในตัวแป้งวงหนึ่งก็จะได้สี่ชิ้นพอดีนะครับ ไปจะใส่ในส่วนของหอมเจียวนะครับ ก็จะใส่มะนาวเป็นหนึ่งซี่นะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ ตอนต่อไปเราจะทำในส่วนของตัวปากหม้อใส่ไข่นะครับ ตอนนี้เราจะเพิ่มในส่วนของ ตัวไข่เข้าไปนะครับ ขั้นตอนการห่อก็แบบเดียวกันเลยครับ ก็จะใส่ไส้แล้วก็หั่นเป็น สี่ชิ้นพอดีคำ โรยด้วยหอมเจียวนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการทำปากหม้อไข่ดาว เอาไข่ลงไปหนึ่งฟอง แต่ว่าตัวนี้เราจะไม่ได้ตีนะครับ ไม่ได้ตี ไม่ได้ตีไข่ให้ไปกับตัวแป้ง ก็จะได้ทานไข่ดาวแบบนี้ไปเลย
อ๋อ
ใช่ การใส่ไส้นะครับ อันนี้เราจะนำนำไส้นะครับ มาใส่ในหม้อเลย เพราะตอนการยกเราก็จะใช้ในส่วนของตะหลิวนะครับ ตักขึ้นเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว ปากหม้อไข่ดาว ขั้นตอนการทำข้าวเกรียบนะครับ เราก็จะเอาตัวข้าวเกรียบนะครับ มาลองติดกับหม้อ แล้วก็ยกแป้งมาใส่ในส่วนของตัวข้าวเกรียบนะครับ
อ๋อ
เราจะใส่ในส่วนของตัวไส้นะครับ ในส่วนของตัวหอมเจียวนะครับ ถ้าเป็นตัวข้าวเกรียบ เราจะใส่หอมเจียวเข้าไปด้านใน เสร็จแล้วเราก็จะหั่นครึ่งนะครับ พอหั่นครึ่งเสร็จก็จะเป็นในส่วนของตัวตัดชิ้น ถ้าเป็นตัวนี้นะครับก็จะคล้ายๆกันกับพิซซ่าเหมือนที่พี่เขาบอกนะครับ ในตัวของหนึ่งชิ้น
ท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ชมฟรีชิมฟรีนะคะ วันนี้นะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อ